ห้ามคิดแบบเฉพาะเจาะจง
不能想具体，
ก็คือความรู้สึกหนึ่งแนวความคิดหนึ่ง
这是一种感觉，一种概念，
แต่ไม่ต้องคิดโดยเกินควร
但是不要过分的想。
ควรนึกภาพการประสานเข้ากับธรรมชาติอย่างไร
应该怎样观想融入自然？
กลมกลืนกับธรรมชาติก็คือประโยคนั้น
融入自然就是那句话，融入自然，
ห้ามคิดแบบเฉพาะเจาะจงเกินไป
不要太具体想，哎，
มันไม่มีวิธีนึกภาพแบบเฉพาะเจาะจงที่แน่นอน
他没有确切具体想的方法，
ก็คือมีความตระหนักอยู่แบบนี้
就是有这样一种意识，
นั่นคือตัวเองและธรรมชาติประสานเป็นหนึ่งเดียว
就是我和自然融为一体。
แต่คุณไม่ต้องคิดเจาะจงเกินไปลองนึกภาพตัวเองประสานลงกับห้องคิดดูอีกทีเหมือนทรานส์ฟอร์เมอร์เลยพอตัวเองประสานลงกับต้นไม้ก็ทำอย่างกับตัวเองเป็นโรคประสาท
但是你不要非常刻意的，我和房子融为一体了，你看它像变形金刚一样，我在和树融为一体，就会把自己搞出精神病来，就是不能想具体，
ห้ามคิดแบบเฉพาะเจาะจงก็คือความรู้สึกหนึ่งแนวความคิดหนึ่ง
这是一种感觉，一种概念，
แต่ไม่ต้องคิดโดยเกินควร
但是不要过分的想，
ถ้าคิดเกินควรแบบนั้นอาจเกิดปัญหาได้
如果过分的想会出问题啊，不可以过分的想，
ห้ามคิดแบบเกินควรโดยเด็ดขาด
哎，
ใช่ อาจารย์จำได้ว่าเมื่อหลายปีก่อนมีท่านหนึ่งขณะที่เพิ่งเผยแพร่การเดินปากว่า
我记得几年前就有一位说刚推出，哎，就是这个走八卦的时候要融于自然，
ต้องประสานเข้ากับธรรมชาติ
哎，
เขาบอกว่าถ้ามีภูเขาล่ะ
他说如果有山呢？
อาจารย์บอกว่าก็ประสานเข้ากับภูเขาได้ต้องคิดอย่างไรกันแน่อาจารย์บอกว่าไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้น
我说那个和山融入，具体怎么讲？我说不用想，哎，
ขณะที่คุยกันอยู่ก็มีสุนัขตัวหนึ่งเดินมาเขาบอกว่าหรือว่าผมเป็นสุนัขด้วยเหรอ
我们正聊天的时候，有一只狗来了，他说难道我也是狗吗？
อาจารย์บอกว่าไม่ต้องคิดเจาะจงขนาดนั้น
别想那么具体，就是我们和这个整个自然融为一体，
ก็คือพวกเราและธรรมชาติทั้งหมดหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน
不要具体想什么，
ไม่ต้องคิดเจาะจงอะไรทั้งนั้น
仅仅有这样一种意识
แค่มีความตระหนักเพียงเท่านี้
啊就好了，所以不要过分的想，
ก็พอแล้ว ไม่ต้องคิดไปเกินควร ถึงจะเป็นตัวของตัวเอง
才是自在。